สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงคุณครูบ้างไหมคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วนะคะเด็กๆเห็นไหมคะมีอะไรอยู่ในมือครูที่อยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นตะกร้าใช่ไหมคะเด็กๆทายดูไหมว่าคุณครูนางจะให้เด็กๆทำอะไรวันนี้อ่านะคะทีนี้เรามาดูกันก่อนเนาะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์ก็จะมีตะกร้าใช่ไหมคะที่อยู่บ้านเด็กๆนะคะแล้วก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรืออะไรก็ได้เป็นชิ้นของเล็กๆเป็นของเล่นก็ได้นะคะที่เด็กๆเตรียมมาพอสมควร ห้าถึงเจ็ด ชิ้นนะคะ แล้วทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ เก็บสิ่งของที่อยู่ในตะกร้าใบแรกไปใส่ตะกร้าใบที่สองโดยที่ให้เด็กๆวางตะกร้าใบแรกให้ห่างจากตะกร้าใบที่สองประมาณ สามถึงห้า เมตรนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆวิ่งเก็บของที่อยู่ในตะกร้าใบแรกไปใส่ตะกร้าใบที่สองให้ได้เร็วที่สุดจนกว่าของที่อยู่ในตะกร้านี้จะหมดไปนะคะเด็กๆทำได้ไหมคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ นะคะให้เด็กๆเตรียมตะกร้าสองใบนะคะโดยให้เด็กๆวางตะกร้าใบที่หนึ่ง ห่างจากตะกร้าใบที่สอง ห้าเมตรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตวิธีการเล่นเก็บของใส่ตะกร้านะคะเริ่มเลยค่ะ ให้เด็กๆวิ่งเก็บของจากตะกร้าใบที่หนึ่ง มาใส่ตะกร้าใบที่สองให้เด็กๆวิ่งเก็บของจนกว่าสิ่งของที่อยู่ในตะกร้าใบที่หนึ่งจะหมดนะคะ วิ่งให้เร็วๆนะคะเด็กๆจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฝึกเล่นบ่อยๆนะคะคนเก่ง สำหรับวันนี้คุณครูนางต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเด็กๆเมื่อเล่นเสร็จอย่าลืมเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะบ๊ายบายค่ะ